คุณฟังกำลังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพชรบูรณ์บ้านเราค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามรายงานราคาสินค้าพืชเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์และราคาพืชผักจากตลาดสันติสุขโดยท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมกันค่ะ
ครับผมครับช่วงนี้ก็ ฝนน่าจะตกกัน ทุกพื้นที่นะครับก็ที่บ้านซึ่งอยู่ใกล้ๆสถานีเองก็ก็ก็ตกนะครับแต่เท่าที่ดู ทางอุตุเองก็บอกว่าช่วงนี้จะมีฝนในส่วนของเพชรบูรณ์นะครับ ยังไงก็อาจจะเป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรกำลังเพาะปลูกกัน
ค่ะ
นะครับก็ช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ข้าวนาปี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝน หรือว่าในส่วนของมันสำปะหลังกำลังอยู่ในช่วงของ การเพาะปลูกการเจริญเติบโตนะครับข้าวกำลัง บางทีหนึ่งศอกหรือคืบหนึ่งที่เพิ่งหว่านนะครับแต่ว่าข้าวโพดเท่าที่ดู บางส่วนเริ่มออกฝักและน่าจะใกล้ในการออกผลผลิตส่วนมันสำปะหลังก็ คงต้องไปอีกระยะหนึ่งในการที่จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ สำหรับราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชีหนึ่งร้อยบาท ต่อกิโลนะครับเทียบกับเมื่อวานนะครับในการนี้ก็ ราคาลงมาสิบบาทต่อกิโลนะครับผักชีลาวเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดงหกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียวห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวนะครับ ถั่วฝักยาว สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาสองบาทนะครับหลังจากเมื่อวานลงไปหกบาทก็วันนี้ก็ขยับขึ้นมาสองบาท ผักบุ้งจีน สามสิบถึงสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมคะน้า สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัมเมื่อวานขึ้นมาสามบาทวันนี้ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ กะหล่ำสิบถึงสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกราคาลงไปสามบาท ลุยสิบเอ็ดถึงสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะ แปดถึงสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน กวางตุ้งสิบถึงสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ขึ้นมาห้าบาท หอมแดงสี่สิบบาทแล้วก็แตงกวาสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวนะครับสำหรับราคาเนื้อสุกร หมูเป็นราคาหน้าฟาร์มซึ่ง หลังจากตรึงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองบาทมาร่วมเดือนนะครับก็ขยับขึ้นมาหนึ่งบาทเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมาตอนนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสามบาทต่อกิโลกรัมราคาหมูเป็นหน้าฟาร์ม แต่ว่าหมูเนื้อแดง หมูสามชั้นอันนี้ราคายังทรงตัวนะครับเนื้อแดงสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมสามชั้น สองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อสันสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับไข่ไก่ ซึ่งมีการปรับราคาขึ้นมาเมื่อสองวันก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้เบอร์ศูนย์ สี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟองนะครับเบอร์หนึ่ง สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สอง สี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สาม สี่บาทต่อฟองนะครับเป็นการปรับขึ้นมาเมื่อสัก สองสามวันนี้ปรับขึ้นมาฟองละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ สตางค์ ครับผมก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ในส่วนของมาตรการ โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนะครับเข้าล็อตสิบเก้า ข้าวสาร ก็เรียกว่าครบกำหนดไปแล้วเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับในส่วนล็อตยี่สิบ ก็น่าจะเริ่มได้ประมาณกลางๆเดือนสิงหาคมนี้ล็อตยี่สิบก็ หลากหลายสินค้าที่จำเป็นกับการครองชีพประชาชนนะครับ วันละ แปดจุดนะครับก็หกสิบวันก็ลากกันยาวนะส่วนล็อตที่ยี่สิบเอ็ด ก็มีแจ้งมาอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนมหกรรมธงฟ้า ไปทุกอำเภออำเภอละสามวันแต่ว่าจุดที่จัดเป็นลักษณะใหญ่ก็คือ
อืม
ร้อยบูธก็อาจจะทางสหพัฒน์อะไรนี้เข้ามาร่วมในการที่นำสินค้าราคาประหยัดให้กับพี่น้องประชาชนครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยววันเวลาก็จะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผมครับในส่วนของอ่าล็อตที่ยี่สิบก็น่าจะเริ่มได้กลางๆเดือนนี้ที่ว่าวันละแปดจุดในวันละแปดจุดแต่ว่าลากยาวหกสิบวันนะครับแต่ว่าในส่วนของมหกรรมธงฟ้าก็
อืม
อ่าน่าจะอีกพักหนึ่งก็ในการที่จะต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเนื่องจากว่าใช้งบประมาณ ค่อนข้างพอสมควรในการที่จะไปช่วยลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านสุพลศรีทับทิม ท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์มากๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะท่านคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ